Hydrogel Glow Mask นะคะ ผิวฉ่ำภายใน 90 นาทีค่ะ 1 กล่องจะมี 4 ชิ้นนะคะ อันนี้ได้แรงบันดาลใจจากเกาหลีค่ะ ตัวนี้นะคะจะปล่อยสารบำรุงเข้มข้นจากแผ่นขาวเป็นสีใสค่ะ มี centella panthenol นะคะ แล้วก็ adenosine hyaluronic acid นะคะ แล้วก็ไกลเซอรีนนะคะ นี่ข้างใน เราอยากแบบผิวฉ่ำ glow อันนี้สามารถมาร์กไว้ข้ามคืนได้นะคะ ไม่ได้มีผลอะไร ก็จะให้สารมันเข้ามากขึ้น ซึมเข้าสู่ผิว อ๋ออย่างนี้เหรอ งงว่าอันไหน อะไรคือแผ่นจริง แผ่นจริงคือข้างใน <laughs> น้องก็จะ แล้วก็ลอกไม่ออก เห็นไหม ข้างหน้านี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมาสก์ข้างบน ก็จะมีพลาสติกเคลือบไปนะคะ อย่างนี้เลย ตัดออก ค่อยลอกออก อ๋อ ลอกพลาสติกออก โอเค ใครใช้แล้วมาลองบอกกันหน่อยนะคะว่าดีไหม ถ้าแผ่นเจลที่เคยใช้ของ Biodance ดีอยู่นะ นี่ อันนี้ก็ฉีกแล้วตรงนี้ น้องก็จะอ่อนแอนิดนึง อ๋อ โอเค มันใต้ตาพอดี หลุดขึ้น หลุดขึ้น หรือว่ามันจะต้องเอาไปแปะตรงนี้ อ๋อ ให้มันพอดี เออ แล้วก็ดึงขึ้นไปแปะ อ๋อ นี่ ดึงขึ้นไปแปะ เออ นี่ โอเค อันนี้เห็นมีคนเขาตัดตรงเนี้ย มันก็โอเคนะ มันก็จะได้แนบกับหน้าพอดี โอ้ Oh my god นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ Hydrogel แล้วก็มาดูตอนหลังลอก 90 นาที หรือว่าจะนอนทิ้งไว้ 1 วันก็ได้นะคะ ไปลองกันนะคะเพื่อนๆ L'Oreal Paris ว้าว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ โอ้ตาย แป๊บนึงนะ <laughs> โอ้ my god ว้าว เราไม่นิ่งนี่ค่ะ เราต้องอย่างเงี้ยอันตรายกัน นี่ตัดเลย ฉันเห็นคนทำ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำถูกหรือเปล่า <laughs> เพื่อประสิทธิภาพที่ถูกต้อง เนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ลองดูนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ได้เลยค่ะ แล้วก็ลองดู เดี๋ยวอันนี้มาเก็บไว้ตรงนี้ หาทำค่ะทุกคนหาทำ